ครับพี่น้องเช้านี้ก็มาพ้อกับช่องลุงทองอีกคือเก่าเนาะครับผมวันที่3ก็เหตุบ้านการเมืองเนาะครับผม ก็มาพ้อกันอยู่ให้ อยู่ข้าหน่อยของลุงทองอีกเช่นเคยเนาะครับผมพี่น้อง ลุงทองก็บ่ได้ไปไสเลยเนาะครับผม ก็อยู่บ้านคือเก่าเนาะครับผมรอฟังแต่เหตุการณ์ เนาะครับผมที่ยังตึงเครียดอยู่เนาะครับผมพี่น้อง เขต บ้านลุงทองก็ถือว่าเป็นเขตพื้นที่สีแดงนะครับผม ตอนนี้ศูนย์อพยพก็ยังบ่ทันให้คนกลับมาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมก็ยัง บ้าน เฮาก็ยังว่างเปล่าคนอยู่เนาะครับผมก็ยังบ่ทันให้กลับนะครับผมเพราะว่า ข่าวแว่วๆมากอะ เป็นทีหนา กลัวอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมอาจสิได้อพยพครั้งที่สองหรือจังใดเนาะพี่น้องก็รอรับชมรับฟังกันไปต่อไปอีก ลุงทองก็อยู่บ้านเนาะครับผมก็ได้รับข่าวสารจาก ทหารแน่จากเพื่อนๆหมู่ๆแน่เนาะครับผมว่าตอนนี้ก็ ตึงกำลังอยู่เนาะพี่น้องเนาะตึงกำลังอยู่ที่ ไอ้ปราสาทตาควายเนาะพี่น้อง ก็จักสิเพิ่นสิว่ากันจังไดอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ลำบากเนาะครับผมลำบากกับไอ้เกษตรกรเฮา เฮ็ดหยังก็บ่ได้พี่น้องเนาะครับผมมาให้มาหน้าก็ลำบากเนาะครับผม มาก็ต้องรีบกลับเนาะพี่น้องบ่ไหวเชื่อเนื้อใจกัน นะครับเห็นหยังก็ยากพี่น้องเอ้ยเขตบ้านลุงทองเนาะครับผม ตอนนี้ก็หมู่บ้านเฮาก็เงียบสงัดครับผมพี่น้อง หลายคนเนาะครับผมทางถนนหนทางก็โล่งเนาะครับผมไม่มีรถแล่นแม้แต่คันเดียวเลยพี่น้อง เนาะครับผมก็เงียบสงัดเนาะครับผมกับบ่ฮู้ว่ามื้อใดสิได้กลับมา เนาะครับผม ลุงทองก็พามาให้คือเก่าพี่น้องบ่ฮู้หม่องสิไป เนาะครับผมก็รอเบิ่งแต่เหตุการณ์เนาะครับวันที่ 4นะครับผมหลังหมู่บ้าน หลังอำเภอเพิ่นก็สั่งเตรียมอพยพแล้วตอนนี้พี่น้องเนาะครับผมอพยพกลับคืนเพิ่นว่า เนาะครับผมว่าสิมีการ เกิดการปะทะขึ้นอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็ยังบ่ทันได้รับรู้เนาะครับผมว่าสิเป็นจริงหรือว่าเป็นแค่ข่าว ลวงกันมาเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะก็รอเบิ่งเหตุการณ์ ลุงทองก็ แวะเข้ามาปลาข้าวโพดลุงทองคือกันเนาะครับผมนี่ ข้าวโพดแถวหนึ่งพี่น้องก็คงจะได้กินอยู่เนาะครับผมนี่พี่น้อง ลุงทองก็สิเว้าอีหยังให้ฟังอีกอย่างหนึ่ง กาเนาะครับผมพี่น้องนี่ปกติ สวนของลุงทองนี่กาสิหลายแห้งพี่น้องเนาะครับผมตั้งแต่เกิดการยิงกันหรือว่าปะทะกันเนาะครับผมเกิดการสูญเสียขึ้นนี่ กาลูกไออยู่แถวสวนลุงทองสิบ่มีจักตู้เลยพี่น้อง เนาะครับผม กับเพราะว่ามีข่าวเนาะพี่น้องเนาะทหารกัมพูชาเสียชีวิตอยู่ ที่ ยิงกันเนาะครับผมปะทะกันก็เสียชีวิตหลายแห้งเนาะครับผมพี่น้องเป็นหมื่นๆ คนเนาะครับผมเป็นพันๆคน กาเพิ่นก็เลยไป ลงไปพุ่นเลยพี่น้องเนาะครับผมลงไปกินซากศพของทหาร ลุงทองคิดว่าจังสั่นเนาะครับผมหลายมือแล้วพี่น้องกาบ่มี ในเขตบ้านลุงทองบ่มีกาฮ้องให้เห็นเลยเนาะครับผม ที่มีอยู่แต่แค่นกเนาะครับผมนกพี่น้องนก เนาะครับผมนี่ก็เป็นสิ่งที่ น่าจะเป็นความจริงเนาะพี่น้องเนาะว่าทหารของกัมพูชาตายหลาย แล้วก็เพิ่นก็บ่ได้เก็บศพนำ เนาะครับผมตายเต็มป่าเต็มภูเขาเนาะพี่น้องเนาะ บ้านนี้กาก็บ่มีบ้านนี้ปกติกา ให้ลุงทองนี่โอ้หลายแห้งครับผมเพราะว่าเพิ่นมีหม่องนอนนี่ ต้น ไอ้กระบกอยู่น้ำสวนลุงทองนี่หม่องนอนของเพื่อนเนาะครับผมกับปลาย่าง เพิ่นสินอนอยู่นี่เนาะพี่น้องแต่ว่านี่เงียบกริบเลยพี่น้อง เนาะครับผม สงสัยจะเป็นคือเพื่อนว่าเนาะ กล้าลงไปกินซากศพของเขมรกัมพูชาเนาะครับผม ฮะกะงูเข้ามาหาปลากระโพดของลุงทองเช่นเคยเนาะครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็ติดฟักแล้วครับผมนี่พี่น้องนี่ สวยงามเนาะครับผมนี่ ก็น่าจะได้กินเนาะครับผมไอ้ฝนก็บ่ตกดอกพี่น้องโอ้หลายมือแล้วเนาะครับผมตั้งแต่วันที่24เพิ่นตกมาเนาะครับบ้านนี้จากหันเพิ่นก็บ่มีอีกเลยเนาะครับผม ก่อนสีหอดวันที่24เนี่ยก็แรงมาจนเป็นเดือนเนาะพี่น้อง เพิ่นก็บ่ตกมาบ้านนี้เพิ่นตกมาวันที่24ตอนค่ำๆจากหันไปเพิ่นก็บ่ตกซ้ำบ้านนี้พี่น้องหายไปเลยเนาะครับผมนี่ก็แดดร้อนแห้งพี่น้อง อ่ะ ก็เอามาฝากพี่น้องตอนเช้าๆกันประมาณนี้นะเนาะครับผมตอนเช้าๆก็แดดออกฮ้อนๆพี่น้อง ครับผม สวัสดีครับ